ก็สวัสดีชาว Cat and Cat อ่าหรือศึกชิงปราสาทเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ตั้งแต่เมื่อวานก็ขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็มี การอัปเดตครั้งใหญ่นะครับของ ศึกชิงปราสาทแล้วก็มี อ่า ของรางวัลนะครับของรางวัลหลังการอัปเดตที่ผมบอกว่า โอ้นานแล้วนะที่เขาไม่ได้ให้อย่างนี้ครับทางเซิร์ฟเวอร์ครับก็แสดงความยินดีกับท่านที่ได้ฮีโร่ตัวนี้ไปนะครับผม ยินดีจริงๆครับสำหรับท่านที่ได้ฮีโร่ตัวนี้ไปนะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฮีโร่ตัวนี้ก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเสียใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้ก็เมื่อวานก็มีคนเข้ามาถามเยอะแยะนะครับว่าได้หรือไม่ได้หรือไปโพสต์ในกลุ่มครับว่า มันจะได้เหรอหรือว่า ไอ ดี เราเล่นน้อยเกินไปถึงไม่ได้นะครับผมมีคำตอบครับวันนี้ผมได้มีการเข้าไปสอบถามกับทางระบบนะครับว่า บาง ไอ ดี ที่ยังไม่ได้ รางวัลหลังการอัปเดตหรือว่า ไอ ดี ที่ได้รับการ ได้รับรางวัลการอัปเดตไปแล้วเนี่ย เกิดจากอะไรครับผมทาง บริษัทหรือว่าทางเพจเขาก็ได้แนะนำให้มานะครับว่า คนที่ ไอ ดี ไหนที่ยังไม่ได้ รางวัลหลังการอัปเดตให้แจ้ง ไอ ดี นะครับหรือว่าชื่อ ตัวละครที่เราเล่นนะครับแจ้งทางไปทางเพจนะครับส่วน ลิงก์เพจที่ใครยังไม่รู้นะครับที่เราจะแจ้งเข้าไปว่าเรายังไม่ได้รับ รางวัลหลังการอัปเดตผมจะแปะ ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้รางวัลเนาะเขาบอกว่าได้กันทุกคนครับสำหรับ รางวัลหลังการอัปเดตส่วนท่านที่ได้ฮีโร่มาใหม่แล้วก็ยังงงๆกับว่าเฮ้ยทำไมผม วิวัฒ ผมอัดเวลไปสองร้อยแล้วถึงวิวัฒนาการไม่ได้อะไรก็ตัวนี้นะครับผมมันเป็นฮีโร่ rare นะครับผมก็คือเหนือตำนานขึ้นไปนะครับมันไม่สามารถใช้หินเขียวในการวิวัฒนาการได้นะครับจะวิวัฒนาการตัวนี้นะครับท่านจะจำเป็นต้องมีฮีโร่ที่เหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับถึงจะ วิวัฒนาการเพื่อไปอีกร่างหนึ่งได้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ก็ ในการอัปเดตก็จะมี โหมดใหม่กับฮีโร่ใหม่ๆเข้ามานะครับผมก็มาดูว่ามีตัวอะไรเข้ามามั่งนะครับก็มีตัวนักล่าปีศาจหนึ่งตัวนะครับที่แถมฟรีหลังการอัปเดตแล้วก็ เจ้ามังกรนั่นเองครับตัวนี้ก็น่าจะได้จากในการทำกิจกรรมนะครับไม่ได้สุ่มด้วยเพชรเนาะไม่เหมือนนักล่ามังกรนะครับผม ก็ เก็บตังค์เตรียมไว้นะครับผมในการทำการ เล่นกิจกรรมนะครับเมื่อวานก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill นะครับ skill มาใหม่ก็คือโล่นะครับผมโล่ตัวนี้เนาะเป็น skill ใหม่ล่าสุดนะครับผมว่าโล่ตัวนี้น่าจะเป็นแบบว่า โล่ไฟกับโล่จำกัด damage รวมอันเดียวกันนะครับอีกอย่างนึงก็คือมีโหมดเข้ามาใหม่นะครับโหมด dungeon เองนะครับผมก็เพื่อให้เรา เข้าไปเล่นเนาะก็มีโหมดใหม่ๆท้าทายไปเรื่อยครับเพื่อให้เราเข้าไปเล่นเก็บ item เพื่อเอาไป อัพ เครื่องรางของฮีโร่ตัวใหม่นะครับผมก็จะได้ เยอะแยะนะครับได้ผมว่ามันน่าจะได้แบบพลังแฝงที่เข้ามาใหม่ทั้งโล่การโจมตีนะครับผมแล้วก็พลังการโจมตีเนาะ ครับก็ นี่ครับโหมดใหม่ของมันเนาะก็โอ้โหก็น่าเล่นนะครับก็ผมก็พยายาม ลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีแนวทางในการลงที่ดีๆแล้วผมจะมาทำคลิปอีกครั้งนะครับผม ก็ ถือว่าเป็น ไม่ให้คนผู้เล่นของศึกชิงปราสาทนี้เบื่อนะครับเขาก็พยายามทำการอัปเดตอัพโหมดใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็หวังว่า ท่านที่เลิกเล่นไปแล้วถ้าเห็นคลิปผมก็ ก็ให้กลับมาเล่นใหม่ได้นะครับผมก็สนุกเหมือนเดิมครับมิตรภาพระหว่างคนกับเกมก็เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนฮีโร่ตัวนี้นะครับผมก็ ใครที่ยังไม่ได้ก็รีบไปแจ้ง ไอ ดี กับ ทางระบบเขานะครับผมหรือว่าทางเพจหน้าเพจเขาเลยนะ ให้ แจ้งไปว่าเราไม่ได้รับรางวัลหลังการอัปเดตนะครับทางทีมงานเขาก็จะ เช็คนะครับว่าเราได้ไม่ได้รับจริงหรือเปล่าเขาก็จะถ้าไม่ได้รับจริงเขาก็จะส่งมาให้นะครับผม อ่าส่วนการวิวัฒนาการก็เหมือนตามที่ผมบอกนะครับก็คือต้องมีฮีโร่ เหมือนกันอีกหนึ่งตัวนะครับถึงจะวิวัฒนาการได้เนาะสำหรับถ้าเราไม่มีฮีโร่หินเขียวช่วยไม่ได้ครับตัวนี้เพราะว่ามันเป็นฮีโร่ rare นะครับ มันไม่สามารถที่จะ เอามาวิวัฒนาการได้นะครับมันก็ต้องเป็นฮีโร่ตัวเดียวกันเนาะนี่ครับ มันไม่สามารถที่ต้องมีฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะครับ ถึงจะวิวัฒนาการเพิ่มไปอีกร่างหนึ่งได้นะครับผม ก็ท่านใดที่ อยากทราบข่าวสารดีๆก็กดติดตาม ทางช่องผมนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับผม